สวัสดีครับพบพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องบ่าววุฒิพากินพาแซ่บ Channel มาพี่น้องมา มื้อนี้พาพี่น้องมากินป่นนะครับผม ช่วงนี้สิเป็นเทศกาลป่นแน่นะครับผมเนาะ ที่ติดต่อกันแน่ก็จะฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ มา มื้อนี้บ่าววุฒิได้ป่นกบนานะครับผม เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับผม มา ไปก้านกบมาพี่น้อง มา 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 ยกครกยกสากมาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ป่นหัดแต่แล้ว เมื่อวานนี่ป่นปลาดุกนา มื้อนี้ป่นกบพี่น้อง ป่นกบพริกจี่ โอ้ ลวกผักบ้านๆ ดอกแคน้อยนะครับผม นี่ โอ้ ป่นกบซดน้ำฮ้อนๆ หอมพริกจี่ ใส่ผักแพวนำเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ใส่กับยอดกระถินนำพี่น้อง ยอดกระถินอ่อนนี่ นี่ ผักกระถินอ่อน โอ้ เข้ากันพี่น้อง มา ดอกแคน้อยลวก ผักบุ้งนาพี่น้อง ผักบุ้งสด ผักมะเขือน้อย มา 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 ทั้งไกลทั้งไกล แก้คาวกันพี่น้อง บ่ได้กินข้าวแซ่บ โอ้ บรรยากาศฟ้าแจ้งจ่างป่างมื้อนี้ เยี่ยมร้อยเปิดฝา มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าละ คุยป่นกบมื้อนี้ โอ้ย บรรยากาศกระท่อมท้ายคอนเทนต์นะครับผม ช่วงนี้สิเป็นเทศกาลอาหารบ้านๆ นะครับผมเนาะ เดี๋ยวเงินช่องออกสิจัดหนักพี่น้องครับผม อยากให้พี่น้อง อยากให้บ่าววุฒิจัดเมนูหยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ มา จ้ำน้ำเข้าไปก่อน คุยป่นกบพี่น้องเอ้ย ระวังกระดูกเนี่ยแหละ ดอกแค หลายตัว เผ็ด หอมข้าวคั่วคักพี่น้อง ป่นกบนะ ใส่กับยอดกระถิน ดอกแค มา ดอกแคเป็นพวงพี่น้อง ใส่แบบนี้แหละครับ